สร้างอาสยาม ที่ไรเรียนด้วยกันก็เป็นแดนสยาม ไทยที่ตรงเมืองเมืองทั่วฟ้าเมืองไทยให้รวมใจกันสามัคคี ฟ้าชมพูมามามันมันเนื้อไปอย่างองค์ชายโลกผิวผิวสวย เรารักชาติปะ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 อาณานี้อย่าง ปะพฤติดีกายันอยู่สะเกิน จะยันนำมาสาบานปกปิดพลเมืองที่เหลืองไกล ตัวศักดิ์ศรีฟ้าจมูกชี้ชายแก่เพียงไกลคุณธรรมเหนือมันเมื่อนำใจให้เรา เช้าวันหนึ่งวันนั้นวันหนึ่งวันนั้นที่นาฬิกา สีเหลืองกระโดดลงมากระโดดลงมารักคนไม่รักคนเดียวก่อนรักก็บอกว่ารักก็บอกว่ารักเสียคนเดียวที่อื่นทำไมเรียกมาไม่เรียกให้เสียเวลา
เพลงอื่นอีกปะ
ไม่ว่า ทำหนึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำหนึ่งของสองหนึ่งนะ
เออ
รู้รู้ไหมว่าอะไรเกี่ยวกับหนึ่งรู้รู้ไหมว่าอะไรประกอบหนึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำหนึ่งเป็นสิ่งที่ต้องทำหนึ่งหกสองหนึ่ง โหดได้
Spört Däy วันนี้ค่ะตั้งแต่เช้า
มาได้ ถึงนั้นคือมาด้วยกัน
แบตยังไม่หมด
ทิ้งเข้าไว้ภาษามันทรงให้ยกมือกันมา
เดี๋ยวดูคืนนี้นะ
ทรงให้ยกมือขึ้นมาหนึ่งนะสวัสดี
หลับเป็นตาย
ทิ้งเข้าไว้ภาษามันทรงให้ยกมือขึ้นมาทรงให้ยกมือขึ้นมามามา นี่ นี่มาด้วยกันมาดูมาด้วยกัน
จบ
จบยัง พูดอะไรจะพูดอะไร
ขอบคุณสองค่ะ
อะไรนะ
สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ Sport Day ตอนที่สอง อย่าลืมมาดูหนูนะคะ บ๊ายบาย
แม่
เย้